สวัสดีครับ ช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมนี่คือช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับมาครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองของวันนี้มาค่ำๆหน่อยตอนนี้ก็เกือบจะหนึ่งทุ่มเนาะ นะครับผมขออนุญาตครับลงอีกสักคลิปหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งต่อวันต่อวันพรุ่งนี้อีกนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆ ครับผมคลิปนี้นะครับผมบางท่านบอกว่าเฮ้ยนี่หลวงพ่อปานไม่ใช่นะครับผมแต่เป็นพระที่อยู่ในยุคเดียวกันท่านหลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโค และเป็นพระยุคเดียวกันและเป็นสหธรรมิกยุคเดียวกันกับ ท่านหลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโค นะครับแล้วก็ท่านหลวงพ่อจงแห่งวัดหน้าต่างนอกเป็นสหธรรมิกกันสามสหายเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าสามรูปนี้ก็เป็น สหธรรมิกหรือว่าเรียกว่าสามสหายเหมือนกันนะครับผมไปไหนไปกันเหมือนกันแบบในในยุคนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะปลุกเสกที่ไหน ต้องมีสามองค์นี้นะครับถ้ามีหลวงพ่อปานต้องมีหลวงพ่อจงหลวงพ่อยิ้มนะครับถ้ามีหลวงพ่อยิ้มต้องมีหลวงพ่อปานหลวงพ่อจงถ้ามีหลวงพ่อจงต้องมีหลวงพ่อยิ้มหลวงพ่อปานนะครับผม แน่นอนครับพระองค์นี้เป็นพระของท่านหลวงปู่ยิ้มครับนะครับองค์นี้เป็นพระของท่านหลวงปู่ยิ้มแห่งวัดเจ้าเจ็ดนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม พิมพ์นี้จะไปคล้ายๆกับพิมพ์ของท่านหลวงพ่อปานนะครับผมแต่ราคาห่างกันลิบลับมากนะครับ แต่ ต่อไปไม่แน่ครับผมบอกได้เลยว่าต่อไปไม่แน่เพราะว่าสร้างในยุคเดียวกันเลยนะครับก็คือปีประมาณเจ็ดสิบไปถึงปีประมาณเจ็ดสิบห้าโดยประมาณถัวเฉลี่ยนะครับผมนะครับซึ่งอยู่ในระยะทำการ ในยุคเดียวกันกับท่านหลวงพ่อปานแล้วก็ยังเป็นสหธรรมิกกันอีกนะครับและองค์เนี้ยนะครับพิมพ์เนี้ย ปกติแล้วเนี่ยจะหายากครับนะครับจะหายากหน่อยค่อนข้างจะหายากใครมีก็ไม่ค่อยอยากจะเอาออกมานะครับเพียงแต่ว่าทางช่องแบ่งเก็บก็มีแต่ว่าก็ไม่อยากจะออกมาหรอกแต่ว่ามันจำเป็น <laughs> มันจำเป็นให้เพื่อให้ในช่องแบ่งเก็บมีพระหลากหลายมาดูมาโชว์นะครับแล้วก็มาแบ่งกันเก็บนะครับผมพระองค์นี้เราจะเรียกกันว่าพระเนื้อดินนะครับผมเป็นพิมพ์ทรงหนุมานนะครับบางคนเรียกเป็นพิมพ์ขี่ลิงนะครับผมสมัยก่อนจะเรียกขี่ลิงนะครับปัจจุบันเนี้ยนะครับ จะจะจะดูไม่ค่อยสวยงามไม่ค่อยเพราะก็เลยเปลี่ยนเป็นเพราะว่าทรงหนุมานนะครับผมเพราะว่าทรงหนุมานของหลวงพ่อปานก็อีกแบบหนึ่งทรงหนุมานของท่าน หลวงปู่ยิ้มแห่งวัดวัดเจ้าเจ็ดนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับสร้างในยุคใกล้ๆกันเลยนะครับผมแต่ราคาต่างกันเยอะ องค์เนี้ยนะครับถ้าเป็นหนุมานของหลวงปู่หลวงพ่อปาน โอ้โหอยากจะบอกว่าราคาหลายหลายหมื่นถึงเป็นแสนนะครับผมนะครับ แต่ส่วนของหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับ ราคาอยู่ที่หลักพันต้นต้นไปถึงกลางๆเท่านั้นเองนะครับผมแนะนำเลยนะเก็บได้รีบเก็บเลยนะพระของท่านหลวงปู่ยิ้มไม่ใช่ธรรมดาครับผมบอกให้เลยไม่งั้นจะเป็นสหธรรมิกกันได้ไงไปไหนก็ไปด้วยกันไปไหนก็ต้อง อ่าไป ทำการปลูกเสกที่ไหนก็ต้องมีสามรูปนี้นะครับผมถ้าไม่เก่งจริงก็คงจะ จะจะขาดการรับรับนิมนต์ไปอ่าปลุกเสกพระเครื่องต่างๆนะครับผมนะครับหลวงปู่ยิ้มเก่งทางไหนนะครับหลวงพ่อปานหลวงพ่อจงเก่งทางไหนก็เก่งทางนั้นเลยครับนะครับผมส่วนใหญ่แล้วจะเน้นไปทาง เอาเอาตามตรงเลยนะเน้นไปทางมหาลาภกับกับแคล้วคลาดหนังเหนียวอ่ะพูดง่ายๆนะครับหนักไปทางหนังเหนียวกับแคล้วคลาด หลวงปู่ยิ้มนะครับผมแห่งวัดเจ้าเจ็ดนี้นะครับผม หนึ่งพิมพ์ที่หายากและไม่ค่อยมีใครเอามาขายเนี่ยซะส่วนใหญ่แล้วเก็บกันเนี่ยเพราะว่า ต่อไปดูนะครับพระที่ทรงทรงนักษัตริย์ต่างๆอย่างเช่นของหลวงพ่อปานนะครับอย่างเช่นหลวงปู่ผาดนะครับหลวงปู่ผาดวัดดงตาลใช่ไหมครับที่มีขี่เสือขี่สิงห์นะครับผม นะครับทรงเสือทรงสิงห์อ่ะนะครับผมนะครับ หลวงพ่อเล็กวัดท่าอิฐอย่างนี้นะครับผมนะครับนี่ผมไม่ได้ว่าเชียร์ให้นะเพราะผมก็บางบางองค์ก็บางอย่างก็ไม่มีแหละแต่ว่าเราพูดตามเนื้อผ้าไงจากนั้นก็มาหลวงปู่ยิ้มนะครับสามสี่คณาจารย์เนี่ยกำลังมาแรงครับกำลังไล่ไล่ไล่ พูดง่ายนะหลวงพ่อปานหลักแสนต่อไปต้องเป็นหลักหมื่น ต่อไปอย่างน้อยต้องเป็นหลักหมื่นนะครับพระพุทธคุณก็ไม่แตกต่างไม่แตกต่างเลยจริงๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวพะเดี๋ยวจะหาว่าพูดเยอะ ลองพิมพ์คำว่าประวัติการสร้างพระหรือประวัติอภินิหารนะครับของท่านหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับลองลองเข้าไปดู ผมเชื่อว่า หลายๆคนพอไปฟังประวัติหรือไปอ่านประวัติแล้วต้องรีบกลับมาเอา นะครับต้องรีบกลับมาเอานะครับเชื่อขนมกินได้อะหนึ่งในเชื่อขนมกินได้เปรียบเสมอเหมือนหลวงพ่อปานและหลวงพ่อจงเลยนะครับผม เก็บได้เก็บครับองค์นี้นะครับพระท่านเป็นเนื้อดินซะส่วนใหญ่แล้วหลังเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมพลิกให้ดูด้านหลังนะครับผม เนี่ย หลังเนี่ยเป็นคล้ายๆเป็น pattern เลยนะครับเป็น pattern ของท่านเลยนะครับผมก็คือหลังเป็นกาบหมากนะครับคล้ายๆถังทับกระดานเนี่ยแหละเป็นกาบหมากแล้วองค์นี้เป็นเนื้อดินนะมีแต่เนื้อดินนะครับผมแล้วก็ <coughs> มีปิดทองไม่ใช่ปิดทอง ผสมผงทองหรือทองหรือว่าทองคำเปลวนะครับอยู่ในเนื้อพระ จะเป็นอย่างนี้แทบทุกองค์แทบทุกองค์นะครับผม บอกได้ตรงนี้ว่าร้อยละเก้าสิบองค์อะนะครับผมเพราะฉะนั้นและองค์นี้นะสวยแบบชนิดแบบ โอ้โหไม่ได้ใช้อ่ะนะครับ สภาพนี้เชื่อไหมครับแต่ก่อนเนี่ยแค่หลัก เอาสูงสุดไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย สมัยก่อนนะแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับผมนะครับผมเห็นเขาขายกัน สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย นี่บางคนยังไม่อยากจะขายเลยนะครับผม นี่คือช่องแบ่งกันเก็บนะครับ ช่องแบ่งเก็บนะสภาพสวยๆอย่างนี้ไม่ได้ใช้ดูเดิมๆดูอย่างง่ายสบายตาขึ้นคอสบายใจเรียกว่า แท้ร้อยตาแท้พันตาเลยนะครับผม เอาไปนะครับผม สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทนี้นะครับผมลูกค้าใหม่ลด สิบเปอร์เซ็นต์ โดยอัตโนมัติทันทีลูกค้าเก่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยอัตโนมัติทันที ใครพลาดแล้วพลาดเลยนะครับผมขอขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยว่า ช่วงนี้มีโปรโมชั่นไงนะครับพอมีโปรโมชั่นปุ๊บลูกค้าใหม่ก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ โดยอัตโนมัติ ลูกค้าเก่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้น ถึงวันที่เจ็ดธันวาคมนี้หลังจากวันที่เจ็ดขึ้นไปคือวันที่แปด เก้า สิบหรืออาจจะเป็นกลางเดือนนะครับขอขยับราคาองค์นี้เป็น สามพันห้าร้อย ทันที เพราะว่าสภาพสวยมากๆเดิมๆเลยสวยเดิมๆเลยอะนะครับ สวยแบบนี้หายากครับนะครับแล้วก็ จุดดูจุดอะไรต่างๆมีครบอะพูดง่ายๆไม่ว่าจะเป็นกาบหมากไม่ว่าจะเป็น ผงทองหรือว่า ทองคำเปลวนะครับผมนะครับอยู่ครบนะครับและดูไม่บิ่นไม่หักไม่ซ่อมไม่ขูดไม่ข่วน ไม่กระทงกระแทกไม่ถลอกปอกเปลือกนะครับผมสวยเดิมๆ สองพันห้าร้อย บาทลูกค้าใหม่ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าเก่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยอัตโนมัติถึงวันที่เจ็ดธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับผม ใครต้องการนะครับแคปหน้าจอนะครับผมแล้วส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ย้ำครับ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ครับผมเบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนเท่านั้นนะห้ามส่งพระอะไรให้ผมดูให้ผมเช็คหรือแม้แต่จะเช่าผมยังทำไม่ได้นะครับผมบอกไว้หลายคลิปแล้วก็คงเข้าใจแล้วนะครับผม ขออนุญาตงดรับทางโทรศัพท์นะครับใครต้องการก็แคปหน้าจอแล้วส่งมาทางไลน์เบอร์นี้แหละครับที่ผมบอกไว้นะครับฟังไม่ทันกอกลับฟังไม่ทันกอกลับนะครับผมหรือขี้เกียจกอกลับกดไปที่ใต้ลิงก์นะครับในคำว่าเพิ่มเติมนะครับผมกดคำว่าเพิ่ม เพิ่มเติมตรงนั้นนะครับผม ก็จะมีราคาบอกอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับผมเป็นให้เข้าใจเนาะมาครับทีนี้ก็มาส่องดูพระกันดีกว่านะอยากรู้ว่าช่องแบ่งเก็บมีพระอะไรก็นะครับผมพิมพ์คำว่าแบ่งกันเก็บนะครับเข้าไปใน YouTube นะครับผมแล้วพิมพ์คำว่าแบ่งกันเก็บนะครับ แต่ละรายการจะปรากฏขึ้นมาให้เห็นนะครับชอบองค์ไหนอยากได้องค์ไหนอยากเก็บองค์ไหนนะครับผมแคปหน้าจอแล้วส่งมาครับนะครับที่ ไอ ดี ไลน์ ที่ผมบอกนี้นะครับผมนะครับผม แล้วก็ ขออย่างเดียวคือฟังคลิปให้จบนะครับฟังคลิปให้จบจะได้เข้าใจตรงกันจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายนะจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายสบายๆเนาะนะครับผมบอกไว้ทุกคลิปว่าผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูพระผมเก๊ผ่านแค่นั้นแหละครับ เนี่ยดูง่ายสบายตาเลยครับนะขึ้นคอสบายใจแล้วองค์นี้สวยไงคือสวยคมชัดทุกอย่างเลยนะครับมีโดนเหงื่อมาบ้างนะครับ มีการใช้อบเหงื่อมาบ้างนิดหน่อยนะครับแต่พระโอ้โหยังอยู่ครบแล้วดูทองครับทองเต็มเลย นี่ถ้าทองเยอะกว่านี้อีกนะองค์นี้ห้าหกพันเอาไม่อยู่นะผมบอกให้นะครับนี่คือทรงหนุมาน นะครับ หนุมานก็คือหมายถึงความสำเร็จเนาะ เพราะหนุมานทำอะไรก็สำเร็จสร้างอะไรก็สำเร็จนะ อ้าว นะครับเดี๋ยวมันจะค่ำมืดไปนะครับ ย้ำครับองค์นี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมลูกค้าใหม่ลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าเก่าลดทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถึงวันที่เจ็ดธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะน่าเก็บมาก